อ้าวทุกคนนั่นมันจะอมไข่ขึ้นไปได้ยังไงวะเนี่ยตัวเล็กนิดเดียว
นั่นเดียว
ไกล
น่าแบบได้นะ
เฮ้ยกด play ว่ะกด play กด play
ที่วิ่งที่วิ่งไม่ได้
เอาไว้เนี่ย G 0
กระโดดไม่ได้ด้วย
3 1
โอ้โห มันไม่น่ากลัวหรอกมันก็เป็นแค่ พวกมึงนำนะมันกดวิ่งได้ไหมเอ้ยกดวิ่งไม่ได้ด้วยได้แค่เดินอย่างเดียวอะ
ชิวๆปะวะ
เออชิวๆชิวๆพวกมึงนำไปเลยนำเลยนำเลยนำเลยเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ไปสิ
เลดลี่
เฮนรี่หายไปในขณะที่ลาดตระเวน
เฮ้ยไม่แปล
ไม่อ่าน
เอ้า <laughs> ไม่อ่านอ่ะ ไม่อ่านเลยเหรอ
ไม่อ่านต่อเกลียดอะไรเหี้ยทำไมวะเรามาใส่กันไปไหม
เฮ้ย มึงเห็นนี่แม่ตะเกียบ
เฮ้ยทำไมเปิดไฟไงวะ
ไม่
เปิดเองนี่
เปิด F E R Q คุย
ประตูนี้เปิดไม่ได้โอเค
ต้องหาแฉลงอะไรมางัดวะ แฉลงห้องนี้ไม่มีต้องเดินตรงไป
กูเห็นตะเกียบ2 อันอ่ะ
<laughs> แต่กล้องก็ต้องนำเฮ้ยผมต้องถ่ายแฉลงวะ
นี่ไง
กบ
กบ
ไอ้กบ
มูฮ่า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 
ไอ้เนโกะมันนี่มันคือเนโกะ มันทุบได้ไหม
เก็บค้อนไปแล้วมันเป็นไงนี่เก็บค้อนน่ะ
เอ้จิตใต้สำนึกทำงานไอ้เหี้ยอยากจะทุบเนโกะแล้ว เฮ้ยมาทุบประตูดิ
ทุบเนโกะ
คำ เฮ้ยไปกระโดดไงวะเหี้ยขึ้นไม่ได้ อ๋อขึ้นหินอย่างเงี้ยเหรอ
ตาก็ต้องนำดิวะ
กูต้องถ่ายพวกมึงไงถ้าเกิดเดี๋ยวกูนำเดี๋ยวกูมันจะเก่าเกมเกินไปไงกูต้องแบบคอยถ่ายพวกมึง
ไอ้
เอ้าแล้วประตูอ่ะเข้าท่อให้ไหมโอเคเข้าท่อ
มึง ไอ้เต้ทุบต่อ
เอ้ยไอ้ <laughs> นำเลยกูเป็นตากล้องกูมึงนำเลย อุ้ย
โอเคทางรถไฟ
คุณจะไป
มาเลยกูพร้อมโดนเหยียบแล้วมาเลยมา
อะไรโอ้โหถ้ามีรถไฟมานี่จบเลยนะ โอ้โหแล้วมันเดิน
พร้อมแล้วเนี่ย
ตืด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 
โอ้โหแล้วรถไฟมาทำไงวะเนี่ย เฮ้ยแอบแอบมุมเลยเฮีย เปิดเลยเปิดดิเปิดเลยอุ้ย
อ๋อ
ตกโอ้ก็ ตกกระจายหมดตกกระจาย
บ้านฝนตกป่ะ
ไม่ตกโอ้ no มันมีเส้นบางๆระหว่างเก่าเกมกับกีตาร์ <laughs> ไอ้ที่ในโกแม่งบอกมันมีเส้นบางๆระหว่างเก่าเกมกับกรีดแตกกูคนหนึ่งก็ไม่กรีดเพราะกูแค่เก่าเกมไอ้เหี้ย
อ่าฮะ โอเคเปิดประตู
เปิดประตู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  เปิดได้ไหม เปิดได้ปะ
เปิดไม่ได้ก็
เปิดไม่ได้ก็ไปทางอื่นไงหาทาง นี่ไงทางนี่ไงเอาที่ทางที่เรามานี่หว่า ขึ้นบันได <laughs> ยังเหมือนมึงคาใจกับบันไดใช่ไหม
มึงว่าแบบ <laughs> เราลบหลู่เขาหรือเปล่า
อุ้ย
ไอ้เหี้ยออกก็ออกหมดเลยอะไรวะ
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ
อ้าวสวัสดีเหรอ
สวัสดี
ฮัลโหล
บริ ชูเรือเอานี้
Can you hear me? เฮ้ยไอ้กูหลบดีกว่ากูรู้สึกเหมือนมันจะมีรถไฟมาไม่รู้กู เฮ้ยมัน
เอ้ากูอ้าแขนรับเอามาเลย
ไม่ให้ไป เฮ้ยเฮ้ยพวกมองซ้ายมองขวาดีนะ
กูอ้าแขนรับ อ้าวกูอ้าแขนมาแล้ว
จุดที่ปลอดภัยที่สุดเว้ย
โอเค ที่ที่แบบไปสุดคือหัวชมพู เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
อ้าวกูไม่ตาย <chuckles> เอ้าเขา
เออ
อ้าวจบ
เขาไล่หมา
Flashback เลยพี่
อ๋อเขา flashback เราโดนชนแล้ว flashback เลยไอ้เหี้ย
กูยังอยู่ดิ
เขาไล่หมา เอ้ย <chuckles> เขาไล่เขาไล่หมา
เฮ้ย ชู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 
ชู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 
ชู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 อุ้ยไอ้
เฮ้ยไม่ใช่
เรียกโนเลย
เหี้ยเฮ้ยกูเกลียดการดับหน้าจอชิบหายเลย
กูมองไม่เห็นใครเลย
เรียกเป็นโนเลย
อุ้ย
เรา
เขาไม่
สัตว์
บอกเรากลับไปจุดนั้นแล้ว
ได้บอกเขาไม่ได้ไล่หมาเขาบอกใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
ชื่อ
ใช้ไม่ได้
ไม่เป็นคนไรฉันสูญเสียการ
เอาแค่นี้เหรอ
ติดตามหรือติดต่อของวันที่ฉันจะอยู่ที่นี่
ไม่
เราต้องหาอุ้ย
ไม่อ่าน
ฉันคิดว่า
มันนี่ไงเออกูไม่อ่านไอ้น้องกูนำหน้าหรือเจนำดิ
เชลซี เชลซีโอ๊ยอะไรอะ
อุ้ย โอ้โห
อ่า
เข้าประตู
ความตาประตู
เฮ้ยบานประตูช่องกูกูเลือกเอง
เขาเลย
ห้องนี้เอา
พี่เจ้าของช่องพี่ต้องเป็นคนกดเลย
เฮ้ย
โอเคไป
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่ไงมันเขียนอะ Banpratou
สวัสดีเพื่อนอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกูเดี๋ยวแป๊บนึงกูถอดเสื้อก่อนไอ้เหี้ยแม่ง
รู้อยู่แล้ว เฮ้ย
ใส่เสื้อหนาวไหมร้อนร้อนเนี่ยไม่รู้
กูได้กุญแจแล้ว
เหงื่อทำงาน
ใส่เต้นนะพี่
กูได้กุญแจแล้วเพื่อนไป
อย่างนี้มันเต้นนะพี่
ไปหาคนตัวกันเลย
ไหนกุญแจอะ
กูได้แล้ว
พวกมึงพวกเอ้ยอยู่กูก่อน <laughs> อยู่ไปไหนกันอุ้ย
เอามืดเลยอ่ะภาพมาเลย
กูเปลี่ยนท่านั่งดีกว่าวะรู้สึกเหมือนจะตกหลังเก้าอี้ไงไม่รู้
โอเค
เปิดดิ
เฮ้ยแบบนี้พี่บูเคยเล่นนี่หว่า
ใช่เหรอ
จำได้เออใช่ใช่ใช่แบบนี้พี่บูเคยเล่นแล้ว
เฮ้ยดูนี่มันเก่าเกมไม่ได้อย่างงี้มันก็รู้ดิมันจะมาไงเฮ้ยทำไมเดินช้า
เปล่ามันเป็นเมื่อนานมาแล้วอ่ะ
มีคน spoil มีคน
แต่
spoil
ซื้อไฟเหรอ
กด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 ไม่ให้หมด
กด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 
โอ้กดได้อันเดียวเองอะ
เดี๋ยว
โอ้อันเดียวไม่มันเลยวะทำไงอะ
อย่างเงียบดิไอ้ yes นะ
ก็ไปต่อไงเออ
พูดดังๆนำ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 เลยนำเลยไอ้เจอยู่หลังกูได้ไหมขอร้องเพื่อน
ได้
เอออยู่หลัง มึงได้นี่มึงก็เกือบจะนำกูแล้วนะ
เฮ้ย ไม่ได้โอเค
เปิดดิ
ฉันอยู่ข้างหลังคุณ
พูดเลยกูไม่กล้าหันไปเลย เฮ้ย พวกมึง
มึงจะเห็นชายใส่หมวกสีแดง
เฮ้ยเฮ้ยพวกมึง อย่าทิ้งกูไว้คนเดียว
ไอ้โบอสอะไรอยู่ข้างหลังอะโบอส
ขอร้อง กูไม่รู้ โอ้โหยืนเป็นผีเลย ยืนเป็นผีเลย
คือซอ
โอ้ นี่ของใคร
เฮ้ย
อ๋อประตูนี้เปิดแล้ว
โอ้ โอ้
เออ
เฮ้ยนี่มันอีธานวินเทอร์
ไหน
นี่ถ่ายไป
ไอ้เหี้ย
ไหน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 อะ
นี่ไง
ไหน
เฮ้ยเดี๋
เข้าประตูมาเนี่ย
ยว พวก
อย่างนี้เลยใช่เลยเนี่ย
นำ <laughs> ไปก่อนดิเฮ้ยเฮ้ย
Resident Evil ไอ้เหี้ย
อุ้ย
เออ คุณดีทางวินเทอร์คุณต้องการ
แต่มันคือ เออ
เฮ้ย
อะไรบ้าง
ใช่
เฮ้ยพวกมึงอย่าทิ้งกูไปคนเดียวอุ้ยอุ้ยหน้าจอสั่นไอ้นาง
นี่มันนี่แหละ Resident Evil ไอ้เหี้ยเอาขึ้นไงอะ
ใช่เหรอแต่ Resident Evil เหรอ
ใช่ตั้งแต่โดนจับมาแล้วก็เข้ามาอยู่ในห้องแล้วก็จู่ๆก็โผล่ห้องไม้
เรียนอีวิวเหี้ย เออ
เฮ้ย
ใช่เลย
เหี้ย เฮ้ย
คือแบบ
เฮ้ย
โอ๊ย
คุณอีธานวินเทอร์
รอกูมีปืนก่อนเถอะมึง
เออ
เฮ้ยเราจะมีปืนยิงผีเหรอ
เฮ้ย
อุ้ย
เออเรามี
เดินดีๆนะ
โอเคโอเคโอเคได้เราคงไม่ตก
ต่อแขนอ่ะกูจะเอาน้ำยายูต่อแขนเลยเทน้ำยาแล้วต่อแขนเลย
ถ้าตกไปทำไงอะ
ตกไปก็
เริ่มใหม่มั้ง
เริ่มใหม่ไง
เฮ้ย อย่าบังดิ
เฮ้ย เราจบอันนี้แล้วเราพอเลยเพราะมันถึง2 ชั่วโมงแล้วถึงเวลาเลิกอันงามยามดีแล้วว่ะกูเลยอย่างชอบอุ้ย
เฮ้ยฮัลโหล เอ๊ะ
คุณอีธานวิน
เฮ้ยเฮ้ยกูถอยหลังเลย
อ้าว
ศพหายไปแล้ว เฮ้ยกูเห็นศพโดนลากไปเพื่อน
ไอ้จอบ
<laughs> ทำไมกูไม่เห็นศพเลยวะอุ้ย ความมืดอ๋อโอเค
หันหลังมาดิโบ๊ท
ไม่หันเว้ยกูอยู่กูรวมตัวอยู่กับนุ้ยไว้ตอนเนี้ย กูพยายามเดินเอาหน้านุ้ยมันบังกูอยู่
ไปแล้ว
หันหลังมา
มันไหลเหมือนน้ำโอเค
เยี่ยว <chuckles> ปวดเยี่ยว
ฉันอยู่ข้างหลังคุณ
โบ๊ทโบ๊ทหันหลังมาโบ๊ท
โอ้ยกูก้มเฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยใครเปิดประตู
เฮ้ย
มันอยากจะเข้าหรือเปล่า
เฮ้ยข้ออะไร
เฮ้ย
ไม่ขึ้นบันไดดิเติมขึ้นบันได
อือ มึงข้ออะไร
เคาะอะไรเคาะอะไรไอ้เหี้ยมึงเคาะอะไร
ต่อต่อตัวที่อะไร
ข้ออะไร <chuckles>
เคาะได้เหี้ย
เดินเดิน บันได
ดูนุ้ย
ห้าประตู
มึงเดินไปแบบมึงเปิดเลยเปิดดิเออนั่นแหละยอดเยี่ยมมากนุ้ย
เปิดเลย
อุ้ย
นี่ไปทางแสงสว่าง
เฮ้ย เฮ้ยเงาใครวะไอ้เจมึงเห็นไหมนะไอ้เจมึง
เฮ้ยเฮ้ยเติมตามไปเลยนี่
อุ้ยไอ้ โอ้โห
<laughs> มึงเห็นนี่ไหมกูได้ค้อนแล้วกูพร้อมสู้ไอ้น้อง
ไอ้สัตว์เอ้ยกูสะดุ้งเลยเฮ้ย
ไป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 
เอ้าทำไมหน้าจอกูดำ
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกูอยู่ไหนเนี่ย
โบ๊ทโบ๊ทหันมาข้างหลังโบ๊ท
เออมึงถือค้อนอยู่กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วอุ้ย
เดินตามเขาเลยไปไป ไอ้
ยืน
เฮ้ย
บอสมึงเงยหน้าทำไมอ่ะ
เหมือนผีเลย
เฮ้ย
เงยทำไมอ่ะ
อย่าให้กูอย่าให้
เงยทำไมอ่ะเงยทำไมงงมา
ไหน เออดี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 
อ่า โอ้
ใคร ไปห้องไหน รอด้วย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 กูสะดุ้งเลยเหี้ยตะกี้นี้เอาเรื่องเหมือนกันนี่หว่าไอ้น้อง
เฮ้ยประตูเปิดเอง <laughs> เจ๊เจ๊นี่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 
มันบอกต้องหาค้อนนี่ไงเจมีค้อนด้วยเหรอเนี่ย เออสวยงามเพื่อน
เฮ้ยกูเจอปุ่มกู
เฮ้ยทำไมมันมืดมันมืดจังวะ
กดเลย
เอ้ยโอ้โหความสว่างนี่แหละของดี
ห้องเก็บของเฮ้ยนี่มันห้อง save ไอ้โบ๊ทไอ้เหี้ย
ใช่เหรอห้อง save เหรอ
เนี่ยใช่เลยเนี่ย เนี่ยโต๊ะ ปกติต้องมีกล่องตรงนี้เออใช่
Resident Evil เหรอ
Resident Evil เฮ้ย
นี่ไงกล่อง
กด ไหน
ถังน้ำ
โอ้โห
โอ้ยไอ้เหี้ยมันเดินมาใกล้นุ้ยลองเดินไปดิ
จุด save แล้วเว้ย
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
ระวังมันจับไหล่นะวะนะ
ไอ้เหี้ย
อุ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วระวังจับไหล่นะ ไม่เจ็บกูไงเฮ้ย
เฮ้ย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 
อย่างเงี้ยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
ไอ้เหี้ย
อยู่นี่ก็มืดหมดเลย
กูหลับตาเลยเหี้ยกู หลับตา
จอ
กูหลับตาแล้ว
เดินมาดิโบ๊ทเลยอ่ะ
มายัง
ไอ้เหี้ย
มายัง
ไอ้โบ๊ทอ่ะไอ้โบ๊ทไปไหนอ่ะ
กู
เดินเข้ามาดิโบ๊ทเดินมา
ไม่รู้
แป๊บหนึ่งดิ แป๊บหนึ่ง
กูได้กุญแจแล้วอะ
เออพวกกูไปไกลแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยมา
ยี่
เดิน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าทิ้งกันดิ
มา
เดินมาทำไมอ่ะมึงเดินมาทำไมอ่ะมึงโดนไอ้นุ้ยหลอก
มึงก็เดินมาดิ เออมามามา มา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 
<chuckles> โดนไอ้นุ้ยหลอก
กูฝากมานะไอ้เหี้ยมามาเจ๊มาเปิดเลย
กูเกลียดที่อะไรอย่างงี้ชิบหายเลยว่ะ
มันไม่ใช่ทางลับ
เจ๊มาเปิด
กูออกกันมาหมดแล้วมันออกมาทางเดิม
และไอ้นุ้ยมึงพากูเร็วทำไมเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ากูหลงอะไรสักที
เนโกะ
คุย
มึงเจอเนโกะไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาแล้วกูโดนกูหลับตาเลยเฮีย
อุ้ยสัตว์เลย อะไรกันน่ะ
กู จะเอ
อ๋อไม่ใช่กุญแจนี้เหรอ
อยู่ไหนวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้าไขแล้วไขแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนฮัลโหล อุ้ยกู
ไอ้ยะ
ไอ้เหี้ย
ฮัลโหล พวกมึงอยู่ไหน
มึงรับผิดชอบไอ้โบ๊ทเลย
มารับกูดีไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงไปรับไอ้นุ้ยเอ้ยนุ้ยไปรับโบ๊ทเลย
ออกเกม
เอามา ออกเลยเหรอ
หันหลังกลับไปดิ
เฮ้ย กูมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยกูโอตายแล้วกูตายกูตาย
โอ้อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆนะเดี๋ยวกูไปหา
เออมารับกูดิมารับกูขอรับกู กูไม่กล้ากดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยขอร้อง
ไอ้ตัดมาผิดห้องอยู่นิ่งๆกับโบ๊ทนะกู
เออ
ไปหา
โอเคกูเจอแล้วโอ้แสงสว่างนำทางกู อุ้ยแป๊บนึง โอ้ย โอ้ยเก่งขาโอ้ยโอ้ย ไอ้เจมอยู่ไหนมันไม่มารับกูเลยว่ามึงเพื่อนกูปะเนี่ย
ไม่ <laughs>
<chuckles>
ลงไปเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ไปไหนอะ
เฮ้ย
ลงล่างดิไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอา
เฮ้ยมืดเลย
อุ้ย
เพราะว่าใครอยู่ข้าง
มืดออกเลย
อุ้ยไอ้ yes
หน้า
กระพริบเลย
แม่
เลยกระพริบเลยกระพริบเลยกระพริบเลยนะ ไปเจ๊เปิด
โอ้ยอย่าบังไง
เฮ้ย
เอ้า
ที่นี่ที่ไหน
สวัสดีครับสลอ
ที่โอ้ยโอ้โห
เฮ้ยขอนอนเตียงได้ไหมอ่ะ
สามคนไม่โดนไอ้นี่ถ้ากูเดินคงไม่นี่หรอกมั้ง
โอเคออกได้ เฮ้ยนี่น้ำเหรอไม่ใช่
โบ๊ท
อะไร
เดินเข้าไปดิ
อีเนี่ยมันเรียกกู โอ้โหนุ้ยเดินไม่โดนเลยใช่ไหม เฮ้ยกล่องบังกู
ใช่
ไอ้เขาว่าคนสุดท้ายจะโดนไหม
ปากหมาอยู่ไหนมึงเนี่ย
<chuckles>
โอเครู้จักหน้าแล้วโอเคปะ
ประตูล็อกวะ
ไอ้โบ๊ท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 
อะไรกูอยู่ข้างหลังมึงเนี่ยกูไม่กลัวหรอก
โบ๊ท โบ๊ทโบ๊ท
มีสองคนอยู่ข้างหลังกูอยู่ แต่เดินให้ body block แบบอะไรบางๆเอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ติด
เฮ้ย
เฮ้ยลวกเลย
กูหลับตาเลยไอ้เหี้ยกูหลับตาเลย
มาลงมาลงมา นะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไปประตูทองไอ้น้อง
ไปเลยเลย
เฮ้ยพวกมึงไอ้เหี้ยกู
เลยเลยเราจำหน่อยนะเราจำหน่อยนะเราจำหน่อยนะ
เฉยกูอยู่ที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยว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 ไม่จำหน่อยนะไม่จำหน่อยนะไม่จำหน่อยนะ
ไม่สนครับ
พวกมึงกูแย่แล้วกูมาอยู่ที่ไหนเอ้ย โอ้ยเห็นเป็นไอคอนโอ้ยแสงสว่างแสงสว่าง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ได้
ปิดประตูปิดประตู
แสงสว่าง
ใจเย็นรอก่อนรอก่อนเราได้รู้ด้วยกันเว้ย นี่คือจุดเลยเราจะรู้ด้วยเรารู้ด้วยกันเรากันเรากันเรากัน
ไอ้นุ้ยมันรู้แล้วไอ้นุ้ยมันรู้ไอ้นุ้ยมันเล่นก่อนอ่ะ
ไอ้นุ้ยมึงรู้เหรอมึงรู้มาก่อนนะว่าต้องเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อะไรกูเจอ
มันบอกว่า
กูดูพี่ภูมิมา
โอ้
โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์
นี่
พี่ภูมิคือเรื่องแบบนี้กูจำได้
มันบอกให้กูรอก่อนเพื่อให้มึงมา
เออเสียงเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์เสียงเขาเดินใช่ไหมคงไม่ใช่เสียงใครเดินตามมาเอ้ยโอ้ยโอ้ยเกิน
โอเคจ้า <chuckles> อ้าวแล้วทำไมกูอยู่หน้าได้วะ
ตกใจ ไม่รู้ตะกี้มันกระตุกกูนึกว่าผีแม่ง generate มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
อะไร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 
เนโกะเนโกะ เนโกะเนโกะ
โกนี่คือไง
เฮ้ยไอ้เหี้ยก็มาดิ Don't look back
ตามนั้นเลย
อะไรวะห้ามมองเปล่าห้ามมองกลับไปข้างหลังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มัน
เฮ้ย
อ๋อ
ช่วยด้วยช่วยด้วยอย่าทิ้งกูไว้คนเดียว อย่า
คนที่อยู่ข้างหลังจะโดนไหม
ทิ้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นุ้ยมองหน้ากูไว้นุ้ยมองหน้ากูไว้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมึงต้องมองหน้ากูไว้มึงต้องมองหน้ากูไว้ห้ามไปไหนมึงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามมึงต้องมองหน้ากูมึงอย่าเอียงมึงต้องมองหน้ากูไว้
ตัวล็อกก่อน ไอ้ก็ต้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไอ้
<chuckles> อ๋อ
เอาจบแล้ว
โอ้
อ๋อกูรู้แล้วที่มันไม่ให้กูเดินไปเพราะงี้นี่เอง <chuckles> ไอ้นุ้ยเหลี่ยมคุณ
จบแล้ว
เอยอันนี้แค่ demo นะเว้ย
จบแล้วจบแล้ว
Resident Evil Demo
โอ้โหไอ้เหี้ยเอาเรื่องกันดีกว่าไอ้สัสโอ้ย
เฮ้ยมันมีอีก2 part อะมันมีอีก2ห้องอะ
เอาไว้ไรหน้าเหอะเหี้ยกูไม่เล่นเลยสัตว์